ถามแปลก
เฮ้ย
ไม่ได้สูบน้ำเยอะ
ๆเออ
แล้วมันไหลมาจากตรงไหนเยอะเนี่ยตรงนี้เหรอ
ประตูครับ
มันแตกรอยต่อใช่ไหม
มันแตก ประมาณ4 รูครับ
รอยต่อป่ะ
เปล่าครับ รอยต่อมันเข้ามาอยู่แล้วแต่คือที่มันเข้ามาเพราะว่าตรงกำแพงเอ้ยไม่ใช่ตรงฟิวเจอร์บอร์ด
ดินน้ำมันข้างใต้มันหลุดมาประมาณ4 จุด
ไอ้นี่ดันไว้มันหลุดได้ไงวะ
ไม่รู้
นี่ก็บอกว่าถ้าเกิดน้ำท่วมอย่างนี้จริงๆอ่ะกระสอบทรายไม่มีประโยชน์ใช้ฟิวเจอร์บอร์ดอะไรอย่างเงี้ยอะไรแข็งๆที่เป็นกันสาดแล้วก็ติด
มันเปิดครับดินน้ำมันมันเปิด
นี่ครับสูบน้ำออกจากบ้านนะครับ
ไอซิลิโคนยางอ่ะอัดเขาบอกอันนั้น
ซึ่งไม่ได้ช่วยอะไรเท่าไหร่นะ
work สุด ไอ้เนี่ยกระสอบทรายไม่มีประโยชน์
โอ้ดูน้ำข้างนอก
หรือว่าตู้ปลา
อันนี้ที่กั้นไว้ ดูปลาว่ายปลาว่าย โอ้ยมันจะออกจากบ้านยังไงวะเนี่ย โอ้น้ำไหลเข้ามาปับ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 เลย
ตูดแล้วอ่ะเขาเดินกันน่ะ
ต่ำมาก
ถ้าน้ำสะอาดนี่กูจะไม่ว่าเลย
น้ำใสเลย
มึงดูข้างนอกเลยที่ล้นๆ
เพราะว่าปล่อยน้ำมันเข้ามาแล้วนอนเล่นในนี้ดีกว่า
ใส่ลงเลย
เดี๋ยวโอ้โหเหมือนแบบว่า
ใส่คลอรีนเลยน้ำประปา
ถ้าประตูเปิดนี่น้ำเข้าแน่นอน ด้านนอกนี่
เราต้องซื้อเฟอร์นิเจอร์ใหม่ยกบ้านแล้วแหละ
ขยะทั้งนั้น
เนี่ยปลาเพียบเลยเอาไปแล้ว
นี่ไง
ไหนปลาวะเนี่ย
เมื่อกี้ปลาตัวใหญ่
แม่คุณปลาว่ายมา โอ้โหเหมือนอยู่ในตู้ปลา
ถึงตรงที่นั่งเลยนะเนี่ย
ออกยังไงครับถามว่าจะออกไปทำงานยังไงครับ ดูแล้วไปไม่ได้
เป็นน้ำมันสำลักวะเนี่ย
ไอ้มึงออกไปอีกก็ใจร้ายเกินไปแล้ว
พี่ตักให้หน่อย
ครับผม
ดีมากมาก
นี่ของต้องยกไปชั้นสองมาแล้ว
ตักไปเลยก็ได้
โอ๊ยทำความสะอาดก่อนนะตรงนี้ ตรงที่ดูดเนี่ย ทำไปแล้วเราไม่ติดเยอะเนี่ย
ต้องใส่รองเท้าบูทเดินในบ้านนะครับ
เดินลงไปนาทีเนี่ย
นี่คือในครัวนะครับ ทำอาหารกันบนน้ำกันไป ตอนนี้บ้านเละมากๆครับ ว่าข้างนอกครับโอ้โหมีแต่น้ำเต็มไปหมด ไร้ซึ่งผู้คนครับรอบๆบ้านนี่อพยพกันออกไปหมดแล้ว พี่ครับ โอ้โหดูข้างนอกครับ น้ำจะถึงหน้าต่างอยู่แล้วครับ
นี่เที่ยวตรงนี้มัน เอาชัดๆมีน้ำแม่งไกลมาก
จะเข้ามาหน้าต่างแล้วเนี่ย
เอาหน้าต่างนี่คือจบ